สวัสดีแฮะสวัสดีทุกคนที่ ยังไม่นอนกันนะคะ วันนี้นะคะ น้องแทมมี่นะคะ จะพามาทำอะไรคะคุณพี่ทีม พี่ทีมก็นั่งฝนเล็บอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ให้น้องแทมมี่เปิดคลิปคนเดียวนะคะ แล้วก็ รีวิวคนเดียวนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมารีวิวกล่องสุ่มพิมลี่พาย ไม่ใช่พิมลี่พายนะคะ เป็นกล่องสุ่มดอกกุหลาบ เขาเรียกว่า กล่องสุ่มของขวัญฟอย10 บาท นะคะ สินค้า คุณภาพของเล่น <laughs> นะคะ ก็คือเป็นของเล่นเลยนะคะ แล้วก็จะมารีวิวพวกกำไลที่น้องมี่ทำไว้ขายนะคะ อะไรอะตะไบเล็บเกี่ยวอะไรด้วย เดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละกล่องกันนะคะ ให้พี่ทีมเรียกชื่อเอานะคะ อันนี้กล่องอะไรคะพี่ทีมเป็นรูปอะไร
ไม่รู้
โอ้ยรูปเชอรี่ม่วงนะคะ อันนี้พี่ทีมน่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะว่าพี่ทีมชอบเล่นมากตอนกลางคืนอะที่เขาจะจุดอะ เขาเรียกว่ากล่องอะไรเอามากิบก่อนเขาเรียกว่าอันนี้อะไร
อ่า
พุ หรือเปล่า
ผู้ใช่ใช่ใช่
พุ น้องแทมมี่ชอบเล่นมากเลยนะคะ ตอนเด็กแต่ว่าเด็กๆก็อันตรายนะคะ ก็ควรมีพ่อแม่อยู่ด้วยใช่ไหมพี่ทิม
ใช่
เพราะว่ามันจะโดนมือนะคะ อันนี้เป็นรูปหัวใจนะคะ น้องแทมมี่ก็เคยแกะไปแล้วนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวรอบหน้าจะแกะอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้จะเอาไปขายก่อนนะคะ อันนี้รีวิวอย่างนี้ยังไม่รีวิวเลย รีวิวเป็นทีละแถวไปสิ เนี่ยค่ะ
รีวิวนี้สิ
อะไรอันนี้ยังไม่รีวิว
อ๋อเหรอ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปอะไร หัวใจฟ้าเหมือนเดิมนะ หมดนี้ก็คือไม่มีลิขสิทธิ์อะไรเลย อันนี้ก็จะเป็น เหมือนดอกกุหลาบขาวใช่ไหม
ใช่
ดอกกุหลาบขาวกับดอกกุหลาบเขียวนะคะ
ดอกกุหลาบแดง
อันนี้เป็นดอกกุหลาบแดง
ดอกกุหลาบแดงเหมือนกัน
อันนี้ดอกกุหลาบแดงกับน้ำเงิน แล้วก็อันนี้ดอกกุหลาบล้วนเลยนะคะทุกคน อันดับต่อไปก็จะเป็นพวก
อ้าวติดกัน
อันนี้นะคะจะเป็นดอกมะเขือใช่ไหม เขาเรียกว่าดอกมะเขือ นะเนี่ยมัน ดอกมะเขือ
ไม่ใช่ดอกมะเขือ
ใช่เขาเรียกดอกมะเขือ
แล้วแต่จะเรียก
อันนี้มันเป็นเหมือน
ดอกชบา
ดอกชบา อันนี้ก็เป็น
ไม่ชบาเหรอ
หางค่ะอันนี้ดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ ชมพูออก
สีม่วง
สีม่วงแล้วแหละ sorry นะคะเมื่อกี้ อันนี้เขาเรียกว่า เชอรี่สีฟ้าใช่ไหมหรือเรียกบู
ใช่